สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ช่องแม่โจ้ Channel พามาเก็บผลผลิตกับชลบุรีค่ะ ตอนนี้แม่โจ้ก็อยู่ที่บ้านนอกเนาะค่ะ อยู่ที่บ้านขอนแก่นเนาะค่ะ อุ้ยปีนี้มะม่วงดกค่ะพี่น้อง ผลผลิตก็จะมีมะม่วงเนาะค่ะ มีกล้วยแล้วก็มีมะนาวเนาะจ้ะเนาะ ที่ ที่เราจะเอากลับชลบุรีกันค่ะพี่น้อง โอ้ปีนี้มะม่วงดกจ้ะ เป็นมะม่วงสามฤดูเด้อจ้ะ มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ มะม่วงสามฤดู มะม่วงเขียวเสวยจ้า แล้วก็จะมีมะม่วงแรดเนาะค่ะเนาะ จะมีต้นต้นสูงต้นเตี้ยเนาะค่ะพี่น้อง ต้นสูงเราก็จะ อ่าเอาไม้ซอยเอาเนาะค่ะ ไม้ซอยเอาแล้วก็เอาเกี้ยวซอยเอาเนาะจ้ะเนาะ ต้นเตี้ยเราก็สามารถเด็ดเอาเลยเนาะค่ะ อ่า ตอนนี้กำลังเก็บเป็นเขียวเสวยจ้ะพี่น้อง ก็กำลังเก็บอยู่นะคะ เป็นเขียวเสวยจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่โจ้ก็เอาบรรยากาศอยู่ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ผลผลิตเฮาบ้านๆเนาะค่ะ ได้กินก็เฮาได้อยู่ได้กินผลผลิตทางบ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะค่ะเนาะ ผลผลิตจากธรรมชาติบ้านนาของเฮาค่ะพี่น้องก็มีความอิ่มเอมใจค่ะพี่น้องเนาะ ดีต่อใจนะคะ มีคุณค่าทางใจเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านเนาะค่ะ หรือพ่อรวยเนาะค่ะกำลังเก็บเลยค่ะกับ <laughs> กับบรรดาผู้ช่วยเพิ่นละเนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวกับหลานชายเนาะจ้ะเนาะ ค่ะเราก็ใช้อันไม้กอใส่เกี่ยวเนาะจ้ะพี่น้อง ไม้กอเกี่ยวเอา ผลผลิตก็โอ้ปีนี้สะออนค่ะพี่น้อง ค่ะเขียวเสวยเยอะแยะเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่โจ้ก็จะให้พี่ให้น้องฟังเสียงพิณเนาะค่ะ แล้วก็เก็บผลผลิตเก็บมะม่วงม่วนๆไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อ่า ถ่ายคลิปแม่โจ้ก็จั่งสิพาไปเลาะเบิ่งกล้วยเนาะค่ะ อยู่ อ่า ที่ริมสระของแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศริมสระบรรยากาศธรรมชาติ อ่า สวนกล้วยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่โจ้ก็จะขออนุญาตให้พี่ให้น้องฟังเสียงพิณเด้อค่ะเด้อ ก็เบิ่งเพื่อความม่วนบันเทิงเนาะจ้ะ ก็จะได้คลายความคิดฮอดบ้านคิดถึงบ้านเนาะจ้ะเนาะ โดยเฉพาะ อ่า พี่ๆน้องๆ ครีเอเตอร์หรือพี่ๆน้องๆที่ได้เข้ามารับชมคลิปของแม่โจ้ก็จะได้คลายความคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเพลินๆม่วนๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
เออเอาหน่วยสุกก่อนลูกเออบุกเอาไปเทก่อน เอาไปเทเกิน บ่เอาไปเทให้ยายแม่ลูก บัดบัดนี้เอาหน่วยสุกให้ยายแยกออกไปเด้ออย่าไปโฮมกันเด้อหน่วยสุกมันสิเละ เพียพ่อแดงแดงเพียพ่อเห็นขวามือข่อยบ่ นี่มองข่อยเอากล้องไปเนี่ยเออนั่นละเอาสองหน่วยนั่นเอาเลย จังไปเก็บพ่อ
แดงดิ
ครับครับ
นี่หมดแดง
เออหมุนแล้วเนาะ เอาเบิดโหลดมันแก่เบิดแล้วล่ะอยู่สูงๆอ่ะพ่อคือมันถึกแดด ไปเก็บเอาบอกละ โอ้ยหนูเอาไปเทียนกับยายก่อนไปมันเต็มแล้ว เออก็ไปเทียนน้ำยายฟ้ามันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วเอาไปเทียนเอาไปเทน้ำยาย มันไปเองฝ่าซางมันปล่อยมัน หนูตู่ไปเก็บเอาเองไม่ไปนั่นดอก แม่บุ๊ก ป้าบอกว่ามันหล่นแล้วไปเทเกินห่วย เออก็ไปหายายเกินเอาไปเทเกิน มันหล่นแหมแกงกลับมาเอาไหม เว้ย หูหน่อยนี่ ไปน้องฟ้าไปเทเกิน ไปไปยายฟ้าสีน้ำกลนไปไปเทเกินไปเทเกิน <laughs> หล่นหล่น <laughs> แม่นเบิดล่ะอยู่ซื่อนั่นล่ะ ป๊าดใบบักกอกสะออน ใบบักกอกมากินกับลาบพี่น้อง จ้อยบ่เห็นหรอกค่ะ โอ้มีหอดห้างมดแดง เอาข่อยคือบ่ถือมาบุกไปถือคูดำป้ามานำเด้อ เออไปเปลี่ยนกันไปไปเปลี่ยนถือคูมาให้ป้าด้วยนะคูสีดำนะลูกนะ ไปถือคูดำมาให้ป้าด้วยเด้อ เอาคูดำมาด้วยลูกเอาคูดำมาด้วย หืเอาเทิงๆเออเนี่ยซื้อเนี่ยละพ่อเออนั่นละนั่นละ มองมันถือแดดอะคือมันถูกก่อน เก็บลูกเก็บโอ้ยเก่งเก่งเก็บเก็บ คูของใหญ่ของหนูกับคูของเด็กเออนั่นละ ของมันถือแดดคือมันสุกก่อน ของมันอยู่ตามมันสุกที่หลัง เกือบเกือบ เกือบถึงวะเกือบถึงวะน้องบุ๊กวะ บุ๊กไม่โอเควะบุ๊กไม่โอเคเลยวะ นั่นละเอาบอกมันถือแดดนั่นละ ได้แล้วครบสามนาทีก็จะปิดกล้องตัว นั่นละพ่อนั่นละอันถือแดดนั่นละเอาเลย
เอาเอาเอา มันแดง
ไหน
มันแดงอะไร มันมันอยู่ไหนอ่ะ แดงยังอ่ะ
เออมันก็ล้นแหละเนาะ
แดงยังอ่ะ
บักม่วงล้นตัวลูก อ๋อจะไม่เห็นด่าง
อะไรอยู่ในดาบอ่ะ
อะไรอยู่ในด่าง
ไม่ถึง ญี่ปุ่นอ่ะ
นั่นละพ่อเอาเลย
เดี๋ยวไม่ถูกอ่ะ
อยู่ตังอยู่ตังอยู่ตัง อยู่ตังกว่า จุกไงด้วยเนี่ยบอกม่วงเดียว
โอ้ยนักไหว นี่นี่พี่ เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หันหน้ามาดิยิ้มรอยิ้มรอ
ค่ะพี่น้องกลับมาฮอดคลิปตอนท้ายแล้วเนาะค่ะ นี่คือผลผลิตของเราค่ะพี่น้องได้มะม่วงหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะ และก็มีอีกหนึ่งถุงปุ๋ยใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้องนี่สะออน ค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยค่ะอีกหนึ่งถุงปุ๋ยที่ว่า อ่าแม่โจได้ลงในคลิปที่ว่าพาเฮ็ดลาบก้อยเนาะค่ะเนาะ ก็คือได้ยี่สิบหวีจ้ะหนึ่งหนึ่งเครือเนาะจ้ะได้ยี่สิบหวี ค่ะนี่มะม่วงของเฮาค่ะโอ้เต็มถุงพี่น้อง สรุปนะคะสรุปผลงานนี่ค่ะกล้วยหนึ่งถุงปุ๋ยแล้วก็มะม่วงอีกหนึ่งถุงปุ๋ยแล้วก็ อีกหนึ่งตะกร้าใหญ่เนาะจ้ะ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ ผลผลิตบ้านๆผลงานของเราจ้าพี่น้องค่ะ กะสโลว์คลิปให้พี่น้องเบิ่งม่วนๆเด้อเนาะค่ะอันนี้คุณแม่กะ เก็บมะนาวให้เนาะจ้ะเนาะมะนาวบ้านๆของเราจ้าหอมๆน้ำก็ดีจ้าพี่น้องน้ำเยอะเลยเนาะค่ะ ก็จะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ เข้ามาชมบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะบรรยากาศ เก็บผลผลิตบ้านๆเฮากับชลบุรีพุ่นล่ะค่ะนี่ก็มะนาวจ้ะคุณแม่เก็บได้ เครื่องคู่ทางจ้ะพี่น้องก็บ่เต็มดอกเนาะจ้ะเนาะ เครื่องคู่น้อยเนาะจ้ะมะนาวบ้านๆเนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอปิดคลิปด้วยบรรยากาศชมสวนกล้วยเนาะจ้ะริมสาเนาะจ้ะพี่น้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะกล้วยริมสาเฮาค่ะพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจค่ะพี่น้องขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขมากๆค่ะเฮงๆรวยๆจ้าพี่น้องขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอสวัสดีค่ะบ๊ายบาย